สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2564 นะครับ เมื่อวานใครถูกหวยกันบ้างครับ ถ้าถูกหวยก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถูกหวยให้ทุกคนดูนะครับ ก็ยิ่งกว่าถูกหวยอีกครับ ผมจะขายของให้ได้เยอะๆเลย วันนี้มีสุกประมาณเกือบๆ200 กิโลนะครับ เพราะว่าลูกไม่สุกก็มี แต่ว่าผมก็เคาะเอามาด้วยนะครับ ให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมเนื้อของ ทุเรียนร้านเป็นต่อกันนะครับ ว่าเนื้อจะพรีเมียมขนาดไหน แต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นเนื้อหนึ่งแทบทุกลูกเลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ เพราะว่าผมก็คัดมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะเป็นลูกนี้นะครับ ที่ผมแยกเอาไว้ เมื่อวานลูกค้ามาขอแบ่งไปนะครับภูเดียว ตอนเก็บร้านนะครับ เก็บร้านเสร็จแล้วลูกค้ามาแบ่ง1ภูก็ขายนะครับ แล้วเราก็จะมาแกะวันนี้กัน เมื่อวานแกะสีสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สีเป็นยังไง สวย บอกเลยสวยมาก อือหือ หวงไส้ซะด้วย สีเป็นไงบ้างครับ สวยมาก ดูจากสายตานะครับ สวย สวยเลย ไม่มีที่ติ ว้าว หมดแล้ว สีเนื้อโอเคเลยนะครับ สวยใช้ได้ เนียนมาก ก็มีคราบนิดๆนะครับ เห็นไหม มันก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าทุเรียนช่วงหน้าฝนเนาะ แก่จัดแค่ไหนก็ไม่เหลืองมากนะครับ มีหลายคนนะครับ คอมเมนต์ถามว่าผมใช้มีดยี่ห้ออะไร ก็เป็น นี่เลย เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ กีวีเห็นไหมนี่นะครับ ตากีวีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็กีวีเหมือนกันเนี่ยครับ เล่มนี้ก็กีวี กีวีทั้งเซตนะครับ เนี่ยครับ กีวีทั้งหมดเลย ถ้าใครจะไปซื้อก็นี่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ไปซื้อได้ แต่มันก็การใช้งานมันก็มีหมดคมเป็นเหมือนกันนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยคือผมรับเองนะครับ ผมรับเองตลอดนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกสักลูกนะครับ เสียงนี้เลย เสียงกำลังดีครับ เช็คเนื้อก่อนเพื่อความชัวร์ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้เลย ใช้ได้อยู่ แต่สีไม่เข้มมากนะครับ เนี่ยครับ สีได้ประมาณนี้ สู้ลูกเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ลูกเมื่อกี้เปลือกเขาจะเข้มนะครับ เปลือกสีเขียวเข้ม เนื้อก็จะเข้ม เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวหลายคนจะไม่เชื่อนะครับ ไอ้หนามที่มันสีเปลือกไม่ค่อยเข้มนะครับ มันสีจืดจริงไหม ผมจะเอาเปลือกมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกข้างล่างสีเปลือกจะเข้มกว่า ตัวนี้สีเปลือกจะจืดๆกว่านะครับ สีเขียวใบตองอ่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีจะต่างกันแค่ไหน เช็คเนื้อก่อนเลยนะครับ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้เลย อือหือ นี่มันสีทุเรียนจันทร์ชัดๆ เลือกเลยครับ ขอเบรกไว้ก่อนนะครับ
นุ่มใน
แกะเสร็จแล้วนะครับ กลับมาอีกทีเหลือแค่นี้ เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้ามาเห็นตัวนี้นะครับ ชอบเอาเลย ผมก็ขายให้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ แกะใส่ถาดแล้วก็ซีลเหมือนกัน แล้วก็ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อ เราจะได้ไม่ต้องเอาเปรียบกันนะครับ ไปครับ ส่วนเม็ดนี้ผมขอแยกไว้นะครับ จะเอาไปไหว้เจ้าที่นะครับ มาครับ มาดูเปรียบเทียบกันเลย นี่นะครับ ตัวเปลือกเข้มนะครับ ตัวนี้ตัวเปลือกสีอ่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มันสุกนิ่มแล้วนะครับ สุกนุ่มเลย ตัวนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ เนื้อกำลังกิน ก็ให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ปกติแล้วตัวสุกนุ่มเนี่ย เนื้อเขาจะสีเข้มกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะครับ หลายๆมุมเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สีต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาแกะลูกเล็กกันบ้างนะครับ เช็คเนื้อก่อน โอ้ ใช้ได้เลย เนื้อหำๆนะครับ กรอบมาก พูที่เจาะมันใช้ได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร บางพูก็แข็ง ส่วนไหนที่มันแข็งเราก็แยกไปใส่ถาดแข็งนะครับ เพราะว่าคนกินแข็งก็มี
เลือกเลยค่ะ
เลือกได้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะลูกใหม่กันนะครับ ลูกเมื่อกี้มีคนซื้อไปแล้วครับ แกะเสร็จปุ๊บก็ซื้อไปเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายต่อเลย ห่วงไส้มากนะครับ สีก็ใช้ได้อยู่ ห่วงไส้จัด ไส้เหนียวมาก เนื้อกำลังกินเลยนะครับ นั่นไงว่าแล้ว โอเค เสร็จแล้ว <laughs> วันนี้ผมแกะขึ้นหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อกัน เป็นยังไงบ้าง เนื้อหนึ่งล้วนๆนะครับ บอกเลย พอๆกับของจันเลยนะครับ เนื้อหนึ่งมาเพียบๆ ไม่มีเนื้อสองปนนะครับ วันนี้ มีลูกนี้ที่ว่าสีจืดกว่าเพื่อน แต่ว่ามันเป็นแข็งนะครับ แกะกรอบแข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ด้านหลังจะเป็นสุกนุ่มหน่อยนะครับ สีจะเข้มเข้มมากนะครับสองแถวหลังนะครับ ผมบอกเลยลูกค้าประทับใจแน่นอน ถามว่าผมได้มาจากร้านไหน ร้านทุเรียนเป็นต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ เผื่อมีใครสนใจอยากจะได้เอาไปขายนะครับ ไม่ห่วงไม่กักนะครับ ของดีๆเราบอกต่อครับ จะหมดแล้วนะครับ เหลือ5ถาดสุดท้าย ก็ยังเนื้อหนึ่งอยู่ ก็ใช้ได้นะครับ มีนุ่มมากแค่ถาดเดียว ตัวนี้สีเข้มกว่าเพื่อนเลย นอกนั้นคือกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็มีแข็งมากอยู่ถาดนึง ตัวนี้ครับแข็งมากเลยตัวนี้ ส่วนอยู่ท้ายรถก็ไม่สุกนะครับ เอาไว้แกะพรุ่งนี้ วันนี้ขายแค่นี้หมดก็พอใจแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ